และนี่ก็คือ Zontes สามห้าศูนย์ อี นะครับ Big Scooter ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีที่ต้องบอกว่าไม่มีใครเทียบได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวไล่กันไปเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวเบรกนะครับ เป็นของเจจวนนะครับ ที่เป็นสัญชาติของสเปนนะครับ ให้มาทั้งหมดเนี่ยก็คือ สี่ pot นะครับ ก็คือเป็นแบบ Radial Mount พร้อมดิสเบรกที่ให้มาใหญ่พอสมควรเลยครับ แล้วก็มีความหนึบซึ่งลองขี่แล้วแล้วเบรกที่ระยะอยู่ที่ หกสิบ กิโลเมตรเนี่ยเอาอยู่แน่นอน ทีนี้เรามาดูในส่วนของไฟส่องสว่างเนี่ยก็จะให้มาเป็นในส่วนของ แอล อี ดี ทั้งระบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับไฟ Daylight นะครับ หรือไฟต่ำไฟสูงนะครับ ก็ให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี ทั้ง Full System นะครับ ก็คือเต็มระบบนะครับ รวมถึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิวไฟฟ้านะครับ ที่สามารถนะครับเปิดปิด ใช้คำว่าเปิดปิดขณะขับขี่ได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูนะครับเนี่ยนี่นะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ และอันนี้ก็กดลงนะครับ นี่อันนี้ก็คือในส่วนของชิวไฟฟ้าที่เราสามารถขี่ไปนะครับ ก็เปิด ชิวสูงขึ้นได้นะครับ แล้วก็ขี่ไป ชิวต่ำลงได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว option ที่เราเห็นจะจะภายนอกนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของ option ที่มันดูแล้วว่าเฮ้ยมันว้าวจริงๆนะ แล้วทุกคนต้องดูแล้วต้องบอกเฮ้ยมันเจ๋งจริงนะครับ ในส่วนของจอ ที เอฟ ที นะครับ เรามาดูจอ ที เอฟ ที กันดีกว่า นะฮะจอ ที เอฟ ที เนี่ยจะมีโหมดต่างๆมาให้เนี่ยหลายโหมดอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่าโหมด dark mode ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขับขี่กลางคืนนะครับ เราแนะนำว่าให้กดเป็นโหมด automatic ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเราสามารถนะครับกดเลือกได้ว่าเราอยากจะให้โหมดเป็นโหมดสว่างไหมนะครับ หรือโหมดมืดนะครับ ก็เอาเป็นว่าเหมาะกับการขับโหมดมืดเนี่ยเหมาะกับการขับขี่ในกลางวันนะครับ แล้วก็โหมด automatic เนี่ยก็เหมาะกับเราสามารถขี่ไปอยู่นะครับ พอตกเย็นหน่อยหน้าจอก็สว่างนะครับ หรือเราขี่ไปแดดออกก็หน้าจอจะมืดให้นะครับ ประมาณนี้นะฮะต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ ความสว่างนะครับ มีทั้งหมด ห้า ระดับเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของตัวบลูทูธนะครับ ก็จะมีการเปิด off อยู่นะครับ ก็เราสามารถกด on ได้นะครับ ก็แบบนี้นะฮะนี่ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแรงดันลมยางนะครับ ก็มีบอกครับ ก็จะเป็นค่าหน่วยเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ พี เอส ไอ นะครับ น่าจะอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ หลังจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบหก นะครับ ดูได้เลยครับ สามสอง สามหก นะครับ ค่า พี เอส ไอ นะครับ ซึ่งปรับ มันสามารถปรับค่านะครับ เป็นค่าอื่นได้นะครับ เป็น พี เอส ไอ นะครับ สังเกตตัวเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็น พี เอส ไอ นะครับ เป็นนะครับ เค พี เอ นะครับ แล้วก็เป็นค่าบาร์นะครับ ก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะใช้โหมดไหนนะครับ ในการเราจะดูในส่วนของค่าลมยางหน้าและหลังนะครับ รวมทั้งนะครับยังมีโหมดต่างๆนะครับ ในเรื่องของตัว traction control นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ นาฬิกานะครับ ก็สามารถปรับเปลี่ยนนาฬิกาหน้านี้ได้นะครับ ต่อมาครับก็จะเป็นหน่วยวัดกิโลเมตรนะครับ หรือเป็นเลขไมล์นะครับ ก็จะมีอยู่สองโหมดให้นะครับ รวมถึงนะครับมีภาษาให้นะครับ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษกับภาษาจีน รวมถึงนะครับเป็นหน้าจอในส่วนของ Information ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Error Code อี ซี ยู Error นะครับหรือเป็นเวอร์ชันต่างๆของตัว Option ต่างๆที่มีหน้าจอบอกนะครับมีเรื่องของ Connection นะครับไม่ว่าจะเป็น Bluetooth หรืออะไรก็ตามนะครับนี่แบบนี้นะครับ Connection เนี่ยก็เราต้องโหลดแอปในส่วนของ Carbit Ride นะครับก็จะเป็นโหมดแอปพลิเคชันที่เราต้องโหลดมาเพื่อจะใช้เชื่อมต่อนะครับหน้าตาแอปก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเราต้องทำการนะครับ Connection หรือ Connecting ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการล็อกอินนะครับ Google นะครับ Google Play นะครับเราต้องทำการเชื่อมต่อก่อนถึงจะใช้ในส่วนของโหมดการแชร์นะครับ Google Map ขึ้นไปได้นะครับหรือ YouTube ต่างๆเราต้องใช้เชื่อมผ่านแอปพลิเคชันเท่านั้นนะครับในส่วนของความยาวตัวรถครับวัดจากล้อหน้าจนถึงล้อหลังนะครับก็ความยาวจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เมตรนะครับแล้วก็ในส่วนของความกว้างของตัวรถนะครับจะยาวอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า เซนนะครับก็อันนี้ต้องบอกเลยเป็นมิติรถที่ต้องบอกว่าเป็นบิ๊กสกูตเตอร์จริงๆนะครับทั้งความยาวและความกว้างนะครับในส่วนของน้ำมันนะครับก็อยู่ที่ สิบหก ลิตรนะครับซึ่งในส่วนของ หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับก็จะบริโภคน้ำมันอยู่ที่ สามจุดห้า ลิตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นค่าเคลมจากโรงงานเองเลยนะครับ สิบหก ลิตรเนี่ยเราสามารถขี่ทางไกลได้เลยนะครับน่าจะอยู่ประมาณ สี่ร้อย กิโลเมตรขึ้นนะครับก็เติมน้ำมันถังนึงอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับนี้จะเป็นสเปคคร่าวๆนะครับในส่วนของตัวล้อหน้านะครับก็ หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ นะครับส่วนล้อหลัง หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบ เหมือนกันนะครับก็เป็นว่าหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หลัง หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับก็จะให้มาอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบเก้า ซีซีนะครับก็อยู่ในพิกัด สามร้อยห้าสิบ นั่นแหละนะครับก็เป็นว่าพิกัดเนี่ยใหญ่พอสมควรแล้วก็เป็นหนึ่งสูบนะครับ สี่วาล์วนะครับก็ต้องบอกว่าพอยังพอแล้วครับกับการใช้งานนะครับเพราะว่าต้นที่ให้มาเนี่ยก็ต้องบอกว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็แรงม้าเนี่ยจะให้มาอยู่ที่ สามสิบหก ตัวนะครับสามสิบหก ตัวนะทุกคนนะครับซึ่งมันเป็นแรงม้าที่ต้องบอกว่าเยอะในพิกัดนี้นะครับแล้วก็รอบเนี่ย แรงม้าจะมาสูงสุดก็คืออยู่ที่รอบที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับก็จะเป็นรอบที่แรงม้าเนี่ยวิ่งได้ดีที่สุดนะครับก็เป็นว่าในส่วนของตัว Big Scooter ไม่ได้ใหญ่แค่ตัวครับแต่ความแรงความเร็วก็มีมาให้ด้วยนะครับมันมีฟังก์ชันเล็กๆที่มันง่ายต่อการทำใช้งานของเรานะครับในเรื่องของการเปิด เก๊ะน้ำมันนะดูครับกดแค่ตรงนี้ฮะนี่ fuel นะครับตรงนี้กดปึ๊กเด้งเลยนะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งเราก็สามารถบิดมาทางซ้ายแบบนี้ได้เลยนะฮะก็จะเปิดนะครับเป็นเปิดอย่างนี้ได้เลยนะครับ นี่ทุกคน บิดซ้ายนะครับนี่ทุกคนนะครับต่อมานะครับมีฟังอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันก็ว้าวพอสมควรนะครับเพราะว่าปกติแล้วนะครับในรถ ในพิกัดเดียวกันหรือคลาสเดียวกันเนี่ยก็ต้องใช้วิธีคือแบบเตาแก๊สในการเปิดรถนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ครับแค่เพียงกดหนึ่งจึ๊กนะครับหรือหนึ่งทีนะครับตัวเบาะก็จะเด้งขึ้นมาเลยนะครับกดตัวนี้นะฮะนี่ครับ seat ตรงนี้นะครับคำว่า seat นะกด นี่จะมีเสียงดังกริ๊กนะครับมันก็จะเด้งขึ้นมาอย่างนี้ ทุกคนนี่แบบนี้เลยนะครับก็จะมีเด้งขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งใน U-Box เนี่ยสามารถเก็บหมวกได้สองใบนะครับที่เป็นไซส์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล นะครับซึ่งผมแนะนำว่านะครับถ้าใครเป็นมีหมวกพวก เอ จี วี นะครับที่เป็นหมวกทรงยาวๆหน่อยมีสปอยเลอร์เนี่ยอาจจะต้องเอาไว้ไว้ตรงช่อง U-Box หลังนะครับเพราะว่า U-Box หน้าอาจจะใส่ ตัว เอ จี วี ไม่ค่อยได้นะครับก็เอาเป็นว่ามีข้อจำกัดเล็กน้อยแต่ต้องบอกว่ายังเก็บสองใบได้นะครับในเรื่องของหมวกตัวอื่นที่ไม่ใช่ เอ จี วี ก็ใส่ได้นะครับพร้อมทั้งนะครับมีในเรื่องของตัวนะครับตัวนี้นะครับที่ให้มานะครับก็คือเป็นช่องกั้นระหว่างสิ่งของกั้นระหว่างสิ่งของกระเด็นไปมานะครับก็จะมีอันนี้มาให้ด้วยนะครับก็มีตัวนี้ให้มานะครับถ้าใครไม่ใช้ก็ออกแค่นั้นเองครับแต่ก็มีมาให้นะครับรวมถึงนะครับนี่ มีมาให้ด้วยครับนี่ก็คือเรื่องของการลอยนะครับการพวกตรงนี้เป็นรอยนะครับจะมีอันนี้มาให้นะครับซึ่งจะมีตัวนี้เป็นแบบผ้านะครับแล้วก็มีตีนตุ๊กแกนะครับนี่ครับมีตีนตุ๊กแกแบบนี้นะครับนี่ตรงนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเราไม่เอาใช้เราสามารถเอาออกได้นะครับประมาณนี้นะครับรวมถึงนะครับต้องบอกว่า ค่อยๆเปิดก็พอนะครับในส่วนของตัวเบาะนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของระบบโชคอัพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับจะช่วยในการนะครับเปิดปิดแบบนุ่มนวลนะครับไม่ต้องไปกระแทกมันไม่ต้องไปดึงมันครับก็เป็นว่ามีอันนี้มาอำนวยความสะดวกในการเปิดเบาะนั่นเองนะครับรวมถึงนะครับมีช่องเก็บอุปกรณ์มาให้นะครับเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้เบื้องต้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการไขน็อตต่างๆโบลต์ต่างๆในตัวรถนะครับก็จะมีอุปกรณ์นี้มาให้นะครับโอเค ทีนี้ฮะ วิธีเก็บง่ายมากนะครับก็คือแค่เราทาบไว้ตรงนี้นะครับกับยางนะครับเกี่ยวตรงนี้ ดึงนะครับแล้วก็เสียบตรงนี้นี่ก็เก็บเครื่องมือได้แล้วนะครับวิธีปิดเบาะง่ายๆครับแค่ดันลงมาแค่นั้นเอง อ่าแค่นี้นะครับแล้วมาดูจุดต่อไปครับจุดต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของช่อง ยู เอส บี ยู เอส บี ที่อันเนี้ยต้องมีว่าบอกว่ามีความเจ๋งหน่อยสักเล็กน้อยหลายคนถามมาถามแล้วเจ๋งอะไรครับก็คือเจ๋งในส่วนของมันเป็น fast charge นะครับในมันมีอยู่แบบสองระบบเลยนะเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับกับแบบอ่า Type C นะครับซึ่งเรามาดูอันแรกกันก่อนนะครับซึ่งจะอยู่ตรงด้านหน้านี้เลยนะครับ นี่นะครับจะมีช่อง ยู เอส บี ตรงนี้นะครับที่สามารถเสียบได้เลยนะครับใครมี ยู เอส บี นะครับหรือสาย ยู เอส บี เสียบได้เลยเป็นแบบ fast charge นะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับที่ต้องบอกว่า มันจะอยู่ลับหน่อยนะครับแต่ก็ต้อง นี่ตรงนี้นะครับซึ่งมันเป็นช่องเก็บของที่ใหญ่มากๆนะครับดูมือผมนะครับมือผมนะครับสอดเข้าไปนะครับเต็มมือเลยนะครับนี่คือเต็มมือนะครับ Type C นะครับกับ ยู เอส บี นะครับก็จะเป็นนะครับในส่วนของ fast charge เช่นกันนะครับเข้ามาได้หนึ่งมือเลยครับนี่แบบนี้นะครับสุดมือผมเลยนะครับเอาเป็นว่ามันใหญ่พอสมควรนะครับไม่ใช่แค่ใหญ่แค่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งขวาก็ใหญ่นะครับนี่ ใหญ่มากๆนะครับ ตัวกุญแจนะครับนี่ ซึ่งจริงๆอ่ะคนที่ซื้อรถจะได้เป็นนาฬิกา เหมือนนาฬิกาเลยครับ แล้วพร้อมอ่าเปิดปิดรถโดยใช้มือถือได้ด้วยนะครับ ก็ใช้มือถือกับตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะครับ ก็เป็นว่าในการขับขี่เนี่ยก็ไม่ต้องมาเปิดปิดแบบออกัสละนะครับ ก็คือเดินเข้ามาใกล้ที่รถสตาร์ทรถได้เลยนะครับเนาะและอีกจุดสำคัญครับที่ผมมองว่ามันก็เป็นไฮไลท์ในส่วนของ Zontes เลยนะครับ ในเรื่องของการปรับความแข็งความอ่อนของก้านเบรกนะครับ เราสามารถปรับความแข็งความอ่อนก้านเบรกได้นะครับ ก็คือเพียงแค่ดันนะครับ เบรกขึ้นไปอย่างนี้นะฮะแล้วก็นี่หมุนอย่างนี้นะครับ นะฮะเห็นไหมหมุนเข้าหรือหมุนออกนะครับ มันก็จะเป็นการปรับค่า ก้านเบรกของเรานะครับ ไม่ว่าใครอยากจะชอบแบบกดนิดเดียวแล้วเบรกเลย ก็ปรับให้มันแข็งขึ้นนะครับ แต่ถ้าใครแบบอยากกดมาก่อนแล้วค่อยมีระยะเบรกเนี่ยก็ค่อยปรับให้มันอ่อนลงนะครับ ก็เอาเป็นว่ามีประโยชน์นะครับ และมีอีกอันนึงที่ผมมองเลยว่ามันมีประโยชน์สุดๆนะครับ ในส่วนของโหมด parking นะครับ ก็คือเราเพียงนะครับนี่ตรงนี้ทุกคนเห็นไหมครับ เราเพียงกด เบรกเข้ามานะครับ แล้วดันตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นโหมด parking แล้วนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ก็คือเป็น option เสริมที่ทาง Zontes ให้มานะครับ เอาเป็นว่าในส่วนนี้มันจะเป็น อุปกรณ์ที่มันเป็น friendly user นะครับที่ต้องใช้แล้วรู้สึกว่าใช้แล้วมันมีประโยชน์นะครับ และให้มาแล้วได้ใช้งานจริงๆนะครับ รวมถึงนะครับของแต่งต่างๆที่ให้มาเล็กน้อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ์ดฮงการ์ดแฮนด์นะครับ รวมถึงนะครับ ตัวหม้อน้ำที่หม้อน้ำนี่มีความใหญ่มากกว่าเดิมนะครับ ต้องบอกว่าใหญ่จริงๆนะครับ ซึ่งจะอยู่ในด้านหน้านะครับ ก็หม้อน้ำเนี่ยจะวางไม่เหมือน คู่แข่งนะครับ ก็หม้อน้ำจะวางอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วมีความใหญ่และความกว้างด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของ Zontes สามห้าศูนย์ อี รถ Big Scooter ที่ต้องบอกว่า High Technology เนี่ย Luxury ด้วยนะครับ ก็เป็นว่าใครชอบแบบนี้จองเลยครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ ซึ่งเป็นราคาที่ได้ส่วนลดแล้วนะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจจองที่ allRIDE เท่านั้นนะครับ ก็จบกับการรีวิวครับ เดี๋ยวเราพบกับรีวิวในก่อนของการทดสอบรถครับ เจอกันคลิปหน้าครับ